ถ้าพูดถึงการเมือง
ค่ะ
เปิดด้วยคำนี้เลยได้ไหมครับ
โอ้โห รับรองจี๊ดกระจ้ากระชากใจผู้คนแน่นอน
กวนทีน
<laughs> ว่าใครอ่ะ
ข่าวการเมืองเช้าวันนี้
ขอนำเสนอคำว่า
ขอเปิดด้วยคำว่า กวนทีน
teen
<laughs>
What does it mean?
หวังว่ากสทช.คงไม่มายุ่งกับผมนะ ผมบอกกวนทีนนะ
Teen <laughs>
ทีน อ่ะเรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่อง อยู่ๆกกต.ก็ประกาศ ประกาศว่าใครก็ตามที่อยากออกเสียงประชามติ
อืม
ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกเขตเลือกตั้งของตัวเอง
ค่ะ
หรือและรวมถึงนอกราชอาณาจักรหมายความว่าณวันนั้นอาจจะไปอยู่ไหนก็แล้วแต่นะ
ค่ะ ไม่ได้อยู่ภูมิลำเนาอ่ะพูดง่ายๆ
ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
อืม
แต่อยากจะออกเสียงประชามติ
ค่ะ
อยู่ต่างประเทศ
อืม
ก็สามารถที่จะขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรได้ว่างั้นเถอะ
แต่ต้องเป็นวันที่ แปด กุมภาพันธ์เท่านั้นนะ คุณต้องไปหย่อนบัตรได้นะ วันอื่นไม่ได้นะเออ
แต่คราวนี้แต่แต่คราวนี้การที่จะออกเสียงประชามตินอกเขตหรือนอกราชอาณาจักรเนี่ย
ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า
คุณต้องลงทะเบียนล่วงหน้า
ใช่เพราะ
ปรากฏว่าพี่กกต.ของกระผม
เป็นไงคะ พี่กกต
กำหนดให้ลงทะเบียน
สามวัน
แค่สามวันและเป็นสามวันที่คล่อมวันหยุดต่อเนื่อง
วันอะไรบ้าง ค่ะ
นั่นก็คือ สามถึงห้า มกราคม
สามกับสี่นี่วันหยุดนะ เสาร์อาทิตย์นะ ต่อเนื่องจากหนึ่งสองนะ วันหยุดนะ
วันที่ห้าวันจันทร์บางคนก็ยังไม่กลับ
ยังสลืมสลือไม่กลับมาทำงาน
ก็ยังไม่กลับ ก็ยังไม่กลับก็ยังซึมสลือก็ยังกลิ้งไปกลิ้งมา
ค่ะ
ยังไม่หายแห้งด้วยความเคารพปีนี้วันหยุดต่อเนื่องปีใหม่ลากตั้งแต่
เออ
สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง
สามสี่
สาม สี่ ดังนั้นคาดหมายได้ว่าวันที่ห้ามันก็ยังไม่ฟื้นคืนชีพเต็มเนื้อเต็มตัว
อืม ยังไม่เต็มที่
ปรากฏว่าพี่กกต.ของกระผมกำหนดไปได้ให้ลงทะเบียนออกเสียงล่วงหน้าอ๋อไม่ใช่สิครับออกเสียงประชามติแค่สามวันคือ สามถึงห้า
สามสี่ห้ามกราคม สามสี่นี่ไม่ต้องพูดเลย บางคนเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาไม่สะดวก
หลายต่อหลายคนก็พยายามพยายามจะเดินไปสะกิดสีข้างพี่ๆกกต.พี่
ขยายวันหน่อยดิ
พี่ขยายวันได้ไหม
เออ ขอ ขอเพิ่มอีกสักสองสามวัน
ง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวถ้าพี่อ้างว่าวันลงทะเบียนออกเสียงประชามติมันต้องล้อไปกันกับวันลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าง่ายนิดเดียวก็ในเมื่อลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าวันสุดท้ายคือวันที่ห้ามกราใช่ไหม
เลือกตั้ง เออ
มันต้องล้อกันไปใช่ไหม
อืม
พี่ก็ใช้อำนาจของพี่ขยายเวลาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าออกไปสิ
ขยาย เพิ่มสักสองสามวัน
เพื่อ
จะได้ขยายเวลา
เพื่อเป็นเพื่อเป็น
ลงประชามติ
เงื่อนปมทางกฎหมายในการที่จะขยายเวลาลงทะเบียนออกเสียงประชามติตามไปด้วย
ประชามติด้วย เออ ยืดเวลาให้หน่อย อืม
แล้วพี่คิดได้ไงอ่ะพี่ประกาศให้เขามาลงทะเบียน ในวันหยุดต่อเนื่อง สามถึงห้า
เดี๋ยวดูเหตุผลนะ
มกรา
เดี๋ยวดูเหตุผลกกตนะเขามีเหตุผลนะ
ทีนี้ปรากฏว่าปรากฏว่าเมื่อวานนักข่าวก็ไปถามลุงแหวงกกต.
อืม เจอ เจอลุงแหวงลุงแหวงเลขาธิการคณะ
รู้จักลุงแหวงไหมครับ
ก็เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งไงลุงแหวงไงคุณแสวงบุญมี
ชื่อเต็มๆอ่ะโอเค
ค่ะอืม
เรียกลุงแหวงจนจำไม่ได้แล้วจริงๆ
ใช่พาดหัวยังใช้ลุงแหวงอะ
จริงๆชื่อแสวงบุญมีตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ใหญ่โตนะตำแหน่งนี้
ไปถามถึงเรื่อง ขยายเวลาได้ไหม
มีคนเรียกร้อง อืม
ทำไมขยายเวลาไม่ได้ติดปัญหาอะไร
ค่ะ
ไปฟังลุงแหวงแกตอบและทำไมเราจึงพาดหัวข่าวว่ากวนแล้วนะลุงแหวง
ดู ดูท่าทีปฏิกิริยาการตอบด้วยนะอยากให้ดูทั้งหมดเลยอ่ะเพราะมันเป็นคลิปอ่ะเชิญค่ะ
ดูภาษากายด้วยนะ
เชิญค่ะ
ประชามติเนี่ยให้ไป สามวัน จริงๆลงทะเบียนไม่ยาก ถ้าเตรียมข้อมูลพร้อมไม่ต้องเดินทางไปไปไปลงทะเบียนที่อื่นก็หยิบโทรศัพท์มาแล้วก็ ลงทะเบียนได้เลย ใช้เวลาสามนาทีสามวัน แต่ละคนมีเวลา สี่พันสามร้อยยี่สิบ นาที แค่เจียดเวลาสามนาทีก็ลงทะเบียนได้ ไม่ต้องรอคิว ถ้าบริหารจัดการดีๆ ลงทะเบียนทันแน่นอนครับ เหมือนกับวันเลือกตั้งก็เหมือนกัน วันที่แปดแล้วกำหนดวันที่แปดทุกคนก็ทำต้องบริหารจัดการให้อยู่ในวันเลือกตั้ง เมื่อเรามีเวลาจำกัดสามวัน เราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองที่จะต้องลงทะเบียนให้ได้ภายใน สามวันครับ ไม่มีการขยายครับ ณ วันนี้ขยายไม่ได้
อืม
สรุปทำไมจึงขยายไม่ได้
รับผิดชอบตัวเอง อืม
สรุปอีกที ต้องรับผิดชอบตัวเองกันนะประเทศไทย
ใช่ ทุกคนมี สี่พันสามร้อยยี่สิบ นาทีสามวันเท่ากันใช้แค่สามนาที
แกคำนวณเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะว่าสามวันเนี่ยมีกี่นาที
เออคิดมาจากบ้านละ สี่พันสามร้อยยี่สิบ นาที
และแกก็บอกว่าสามวันหรือ
ทุกคน
สี่พันสามร้อยยี่สิบ นาทีคุณเจียดแค่สามนาทีมาลงทะเบียนผ่านมือถือก็ได้ทำไม่ได้หรืออย่างไร
เพราะฉะนั้นจะอ้างวันหยุดอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้แล้วเพราะอยู่ที่ไหนก็ทำได้ใช้มือถือนี่ไงอืม
รับผิดชอบตัวเอง
เออรับผิดชอบเข้าใจไหมต้องรับผิดชอบตัวเองใครไม่ไปลงทะเบียนถือว่าไม่รับผิดชอบตัวเองนะ
ไปดูสีหน้าสีตาแกเนี่ย ไปดูสีหน้าสีตาดูภาษากายของลุงเนี่ย
อืมเฉยนิ่ง
แม่ มันน่านะ
อืม
พอละจบ
น่าชื่นชม
เออใช่ใช่ใช่น่าชื่นชม
<laughs>
<laughs> มันน่านะ แมวสาวรีบเบรกหมาแก่มันน่าชื่นชม
น่าชื่นชมอืม
ไม่คิดได้อย่างไรอ่ะ
มาเรื่องนี้ดีกว่า เออคิดแล้วเขาคิดมา
กำหนดให้ลงทะเบียนออกเสียงประชามติในวันหยุด
เอ้า
กำหนดไว้แค่สามวัน
ก็มันใช้มือถือทำมันไม่ต้องเอาตัวไปไงเขาก็เลยกำหนด
รับผิดชอบตัวเองกันหน่อย
เออแค่นั้นเองรับผิดชอบตัวเองอะรับผิดชอบไหม
แล้วกกต.รับผิดชอบอะไรบ้าง
อืม ฮะ รับผิดชอบทำตามกฎหมาย
บอก ลุงแหวงลุงให้หมาแก่รับผิดชอบตัวเอง แล้วแล้วลุงกับ องค์กรของลุงกกต.รับผิดชอบอะไรบ้างครับ
เขารับผิดชอบด้วยการทำตามที่กฎหมายกำหนดแล้วกฎหมายใครกำหนดเขาก็กำหนดมันนั่นแหละ <laughs> กำหนดจะเป็นวันนี้แหละ
ไม่รู้อ่ะโอเคต่อ
อ่ะ